สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับผมแม็กธนกรอีกเช่นเคย มีหลาย ๆ ท่านครับติดต่อถามเข้ามานะครับทางช่อง Signore Closet นะฮะทักคุณเป้มานะในแชทว่าเอ้ยอยากจะให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตัวสไตล์หนึ่งครับที่เรียกว่า Preppy Style นะครับหรือว่า Ivy League Style Preppy เนี่ยมันมาจากไหนนะฮะแล้วมันมีไอเทมชนิดไหนบ้างที่เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของชาว Preppy เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบไปชมกันครับ ซึ่งก่อนจะพูดถึงเรื่องของไอเทม Preppy เนี่ยผมขออนุญาตเล่าย้อนความเกี่ยวกับสไตล์ประเภทนี้ก่อนละกันนะครับคือ Preppy Style เนี่ยมันก็ต้องเล่าย้อนมาเป็นประวัติมาจากชาวอเมริกันนะครับผมที่ประเทศอเมริกาเลยนะประมาณช่วงปี 1900 ต้นๆนะนั้นก็จะมีลีกมหาลัยชื่อดังนะครับของพวกเด็กนักเรียนสมัยก่อนเนี่ยฮะเป็นลีกชั้นนำของโลกนะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยครับมหาลัยบราวน์นะฮะโคลัมเบียดาร์ตมัธคอร์เนลนะฮาร์วาร์ดเยลพรินสตันแล้วก็เพนซิลเวเนียนะครับสไตล์การแต่งตัวประเภทนี้มันเป็นเหมือนเป็นยุคสมัยของวัยรุ่นสมัยนั้นนะครับก็คล้ายๆกับคนสมัยนี้ของยุคเราแหละมันเหมือนเป็นแฟชั่นของยุคสมัยนั้นนะที่เด็กเขาก็นิยมแต่งตัวแบบคล้ายๆการหยิบไอเทมต่างๆนานาเนี่ยมา mix and match นะครับแล้วเป็นสไตล์ในยุคสมัยของตัวเองนะครับซึ่งสไตล์สมัยนั้นเนี่ยผมมองว่ามันเท่มากเลยนะคือเขาจะไม่ได้ยึดติดกับว่าถึงความ formal เสมอไปแบบใส่สูทผูกไทอย่างเดียวนะครับคือเขาก็มีการ mix and match นะครับโทนสีที่มีความแบบมินิมอลนะอย่างเช่นแบบสีอย่างกากีนะสีน้ำตาล สีกรมท่าสีเขียวต่างๆนานาเนี่ยเขาก็จับมา mix and match นะออกมาเป็นสไตล์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างมาก มันก็ไม่ได้เหมือนกับแค่เป็นสไตล์การแต่งตัวแล้วครับมันเป็นเหมือนเป็นวัฒนธรรมเลยนะครับของคนสมัยนั้นนะครับจะทำให้นึกถึงแบบพวกชนชั้นกลางถึงชนชั้นสูงนะครับคนที่แบบมีบุคลิกภาพดีต่างๆนานานะครับของคนสมัยนั้นลากยาวมาจนถึงสมัยปัจจุบันแล้วผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ชื่นชอบสไตล์การแต่งตัวประเภทนี้มากนะผมคิดว่ามันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันอย่างมากนะครับซึ่งไอ้คำว่า preppy เนี่ย preppy style เนี่ยจริงๆแล้วมันก็มาจากคำว่า prep นะฮะ prep ที่แปลว่าเหมือนโรงเรียนเตรียมนะ prep school ต่างๆนะครับของเด็กนักเรียนโอเคเดี๋ยวยังไงเราไปดูกันเลยว่ามีไอเทมไหนบ้างที่เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของ preppy โอเคครับมาถึงชิ้นแรกเลยนะครับเป็นไอเทมที่เพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับเสื้อเชิ้ต Oxford Button Down นั่นเองนะก็จุดเด่นหรือเอกลักษณ์ของเสื้อสไตล์นี้เลยก็ง่ายๆครับก็มีกระดุมนะ button down ติดเข้าไปตรงคออย่างนี้ ตัวนี้ก็มีที่มาที่ไปนะคือต้องเล่าย้อนกลับไปเหมือนกันนะครับประมาณโอ้โหเป็นร้อยกว่าปีนะฮะก็เป็นแบรนด์ Brooks Brothers นั่นเองนะครับเป็นต้นตำรับต้นกำเนิดของเสื้อสไตล์ Oxford Button Down เลยคือตอนนั้นเนี่ยทาง Brooks Brothers เนี่ยเขาก็มีโอกาสไปชมกีฬาที่ประเทศอังกฤษนะฮะเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาแหละจากกีฬาการที่แบบพวกโปโลนะฮะขี่ม้าแล้วก็แข่งโปโลกันนะครับคนสมัยก่อนนั้นเนี่ย ปกคอเสื้อมันอาจจะเป็นแบบพวก spread collar เนี่ยมันก็ดูถูกลมตีนะฮะทำให้ปกคอเสื้อมันตะเพิดขึ้นกระดกขึ้นอย่างเงี้ยทาง Brooks เขาก็เห็นว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ ติดกระดุมเข้าไปนะให้มันดูเรียบร้อยมากขึ้นเวลาโดนลมมันก็จะได้ไม่ปลิวนะฮะก็เลยออกมาเป็น Oxford Button Down อย่างนี้นะฮะมีปกคอเสื้อที่โค้งเป็นตัว S นะฮะสวยงามนะอย่างผมเนี่ยผมเองก็ใส่ตัว Brooks Brothers เหมือนกันนะครับสังเกตว่าพอผูกไทออกมาเนี่ยปกมันดูแบบนะเรียบร้อยมากเลยนะฮะตรงช่วงแก็บตรงเนี้ยมันจะต้องมีความยาวที่สมส่วนนะทำให้มันดูสวยงามนะครับนี่ก็เป็นไอเทม preppy ชิ้นแรกที่ผมอยากจะแนะนำชิ้นที่2นะครับเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นนะเวลาคนแข่งกีฬานะครับก็เรียกว่ากีฬาพวกรักบี้นะฮะเป็นเสื้อที่เรียกว่าสไตล์ The Rugby Shirt เอกลักษณ์ของมันเนี่ยก็จะเป็นปกคอนะฮะเหมือนพวกปกคอโปโลแหละนะครับเป็นปกคอสีขาวนะครับแต่ว่าตรงกลางลำตัวเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นสีนะฮะสีตัดสลับกันบางครั้งอาจจะเห็นเป็นสีเขียวเหลืองนะฮะชมพูฟ้าน้ำเงินแดงอะไรต่างๆนานานะครับก็แล้วแต่สีต้องย้อนความกลับไปเลยครับประมาณปี 1800 กลางๆนะครับที่ประเทศอังกฤษนะฮะตอนนั้นก็จะมีพวกโรงเรียน rugby school นะก็แข่งกีฬารักบี้นั่นแหละมันเปรียบเสมือนเป็นเสื้อแข่งขันนะฮะของทีมนักเรียนนั้นๆนะครับแล้วก็ซึ่งในตอนหลังเนี่ยชาวอเมริกันนะครับเขาก็หยิบเสื้อสไตล์เนี่ยครับมาประยุกต์แล้วก็เอามาใช้ที่ประเทศของตัวเองนะครับกลายมาเป็นเสื้อสไตล์ที่เรียกว่าเหมือนเป็น preppy style อันหนึ่งไปเลยนะครับมาใส่ casual style ในวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็สามารถเอาไป match look ได้หลากหลายสไตล์มากเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ชาว preppy นิยมใส่กัน ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับก็เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละนะครับก็เป็นเสื้อยืดสไตล์หนึ่งนะครับที่เรียกว่าเสื้อยืดคอโปโลนั่นเองนะฮะซึ่งแบรนด์เจ้าแรกที่คิดค้นเสื้อสไตล์นี้ขึ้นมานะครับก็หนีไม่พ้นแบรนด์ยี่ห้อ Lacoste เลยนะโดยคุณเรเน่ Lacoste นะครับก็เป็นแบรนด์ของฝรั่งเศส ผมเองก็มีโอกาสนะฮะใช้ ซื้อ Lacoste ใส่อยู่บ้างนะครับผมซึ่งจะมีเอกลักษณ์ก็คือจะเป็นจระเข้ปักอยู่ตรงหน้าอกอย่างนี้นะฮะคือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ใช้มันเป็นเสื้อแข่งกีฬาเทนนิส ซึ่งแบรนด์ดังๆ นอกเหนือจาก Lacoste ที่ผมมีโอกาสเห็นชาวอเมริกันนิยมใส่ก็อย่างเช่นพวกแบบ Polo Ralph Lauren นะครับพวก J. Crew J. Press หรือว่าจะเป็นพวก Brooks Brothers นะครับซึ่งเสื้อโปโลเนี่ยจริงๆก็มีหลากหลายสีในสมัยนี้นะครับจริงก็สามารถเอาไป mix and match ในลุค casual look ประจำวันได้หรือว่าแต่งแบบ smart casual ก็ได้นะครับผมเนาะก็เป็นหนึ่งในไอเทมที่ชาว preppy ชอบใส่กันเช่นเดียวกันนะครับ มาถึงไอเทมชิ้นต่อไปนะครับผมก็ขาดไม่ได้เลยกับการแต่งตัวเนาะเพราะมันจะต้อง complete look นะก็คือเข็มขัดนั่นเองเนาะเข็มขัด ซึ่งเข็มขัดที่ชาว preppy เขานิยมใส่ครับนอกเหนือจากพวกเข็มขัดหนังวัวธรรมดานะครับก็อาจจะเป็นเข็มขัดหนังสานนะครับเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ก็คือจะเป็นการสานมันจะมีลวดลายสลับไปมานะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้นกำเนิดมาฮะมันจะมาจากประเทศอิตาลีนะครับมันจะมีแบรนด์อยู่เจ้าหนึ่งนะครับ ซึ่งชื่อค่อนข้างอ่านยากพอสมควรผมขออนุญาตเปิดนิดนึงนะฮะถ้าผมสะกดผิดต้องขออภัยอย่างมากนะครับผมกับข้อมูลนี้เนาะก็ชื่อว่า Manifattura di Domodossola Spa อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะเขาก็เป็นเจ้าแรกที่ทำเข็มขัดประเภทนี้ขึ้นมานะครับเขาจริงๆแล้วเนี่ยทาง แบรนด์เขาเนี่ยจะทำพวกเรื่องของเชือกนะครับเป็นเชือกแบบเวลาในการเดินเรือนะครับเป็นเชือกที่แบบใช้งานอยู่บนเรือต่างๆนะครับแล้วตอนหลังเขาก็มีโอกาสทำเข็มขัดหนังเนี่ยจากหนังวัวขึ้นมาแล้วก็สานเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งชาว preppy อเมริกันเนี่ยก็หยิบมาใช้งานในการแต่งตัวด้วยนะครับผม มาถึงไอเทมชิ้นต่อไปนะครับผมก็ขาดไม่ได้เลยนะครับกับการแต่งตัวนะก็คือกางเกงชิโน่นั่นเองนะครับอย่างผมเองวันนี้ก็ใส่เกงชิโน่สีประมาณแบบสีออกเบจๆครีมๆเหมือนกันเนาะซึ่งกางเกงชิโน่เนี่ยครับมันก็จะเป็นการทอผ้าแบบเป็นพวก cotton twill ในสมัยก่อนนะครับผมก็จะเป็นการทอแบบเฉียงๆชาว preppy เนี่ยเขาก็นิยมใส่กางเกงประเภทนี้ฮะในการแต่งตัว match look ชีวิตประจำวันนะครับในการไปเรียนการทำงานต่างๆนะครับผมแล้วก็เขาชอบใส่ให้สีของกางเกงเนี่ยต่างกับเสื้อแจ็คเก็ตหรือว่าเสื้อที่เขาใส่อย่างสีที่ชาว preppy นิยมใส่นะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นพวกสีอย่างพวกเบจนะฮะสีน้ำตาลสีเบจสีครีมต่างๆเนี่ยหรือว่าสีพวก off-white นะนี่ก็เป็นกางเกงชิโน่ที่ผมคิดว่ามันเอาไป match look ได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมนี่ก็เป็นหนึ่งในไอเทม preppy นะครับ มาถึงไอเทมชิ้นต่อไปนะครับผมก็มาถึงเรื่องของรองเท้ากันบ้างนะครับผมซึ่งรองเท้าประเภทนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ของชาว preppy เลยก็ว่าได้นะครับผมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับรองเท้าทรง penny loafer นั่นเองนี่ครับนี่คือรองเท้าทรง penny loafer นะครับที่เพื่อนๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วแหละนะก็สัญลักษณ์คือจะมีหน้ากาก strap นะคาดไปซึ่งตรงเนี้ยรูตรงนี้ครับเขาเอาไว้ใส่พวกเรื่องของจะเป็นเหรียญในสมัยก่อนคนเขาจะใส่เหรียญเข้าไปนะครับสำหรับเป็นทิปเอาไว้ให้กับช่างขัดรองเท้าเอาไว้ไปขึ้นรถเมล์หรือว่าหยอดตู้โทรศัพท์นะครับผมซึ่งแบรนด์ต้นตำรับเนี่ยก็คือแบรนด์ที่ผมถืออยู่นี้ชื่อว่า GH Bass V Jun นะครับผมซึ่งเป็นต้นตำรับของรองเท้า Penny Loafer เลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งผมมีโอกาสเคยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรองเท้าประเภทนี้อยู่แล้วลองคลิกเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับผมซึ่งรองเท้าประเภทนี้ครับผมชื่นชอบสไตล์ของมันมากเนาะเพราะว่ามันเอาไป mix and match look ค่อนข้างง่ายนะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นวันทำงานนะครับวันหยุดนะฮะมันสามารถอยู่กึ่งกลางระหว่างความเป็น formal แล้วก็ความ casual ไปเลยนะครับผมก็นิยมใส่แบบไม่ใส่ถุงเท้านะฮะใส่เป็น sockless หรือว่าใส่แบบถุงเท้าข้อสั้น หรือบางทีก็ใส่ถุงเท้าแบบเป็นข้อยาวก็ได้นะ จริงมันก็ได้ออกมาเป็นอีกลุคหนึ่งเหมือนกันครับผมจริงๆแล้วเนี่ยรองเท้าวีจุนของ Bass เนี่ยมันก็ค่อนข้างโด่งดังมากๆนะครับในช่วงประมาณปี 1950 ประธานาธิบดีอย่างพวก JFK John F. Kennedy เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการ Preppy Style นะครับเห็นว่าแกใส่ Penny Loafer ของ Bass เหมือนกันเนาะเจมส์ดีนก็ใส่เล่นหนังเช่นเดียวกันนะครับผมเนาะนี่ก็เป็นเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของรองเท้าทรง Penny Loafer ของ GH Bass นะครับผม โอเคครับผมเราพูดเรื่องของ Penny Loafer จาก GH Bass ไปนะครับรองเท้าอีกประเภทหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับก็เรียกว่ารองเท้าสไตล์เรียกว่า boat shoe นั่นเองนี่เลยนะครับนี่คือรองเท้า boat shoe นะฮะเป็นรองเท้าเหมือนกะลาสีรองเท้าคนเดินเรืออย่างเงี้ยนะฮะซึ่งแบรนด์เจ้าแรกต้นตำรับเนี่ยฮะก็หนีไม่พ้นแบรนด์ Sperry Top Sider นะครับจากอเมริกาเลยเนาะเจ้าของเนี่ยก็ชื่อว่าคุณพอล Sperry นะครับจริงเขาก็เป็นคนเดินเรือกะลาสีเรืออย่างเงี้ยนะฮะมีวันหนึ่งเนี่ยเขาเกิดไปเห็นนะฮะแรงบันดาลใจคือเขาเห็นสุนัขของเขาเนี่ยฮะเดินอยู่บนเรือได้โดยที่แบบเขาไม่ลื่นเลยฮะแล้วตัวเขาเองเขาอาจจะแบบลื่นอยู่บนเรือเนาะก็เลยเห็น เหมือนเป็นอุ้งตีนของสุนัขเนี่ยฮะเขาก็เลยแบบเอ้ยเราเอาคอนเซ็ปต์ตรงเนี้ยมาทำรองเท้าดีไหมก็เลยมีโอกาสทำพื้นให้แบบเหมือนเลียนแบบเท้าของสุนัขนะครับผมทำให้มันสามารถยึดติดเกาะอยู่กับบนเรือได้นะฮะแล้วก็เดินแบบไม่ลื่นนะฮะสไตล์ของ Sperry เนี่ยมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากนะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็นพู่นะฮะคล้ายๆพวก tassel loafer ความทางการของมันอ่ะจะไม่สามารถไปเทียบกับพวก tassel loafer แบบที่เป็นทางการได้นะครับ ตัวนี้จะ match กับชุดที่ค่อนข้างจะ casual นะฮะใส่กับกางเกงขาสั้นนะฮะกางเกงชิโน่ขาสั้น บางครั้งผมเองยังก็เอาไปใส่กับพวก กางเกงผ้าวูล100%เหมือนกันนะ พวกสีเทาอย่างเงี้ยก็ใส่ได้นะครับ เป็นรองเท้าที่ค่อนข้างครอบจักรวาลเหมือนกันนะ สามารถใส่ได้หลายลุคแล้วก็มีหลากหลายสีด้วย แต่จริงๆแล้วเนี่ยสีต้นตำรับเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับผมของที่คุณพอลเคยสร้างขึ้นมา มาถึงไอเทมชิ้นต่อไปนะครับผมก็จะเป็น accessory กันบ้างเนาะก็ขาดไม่ได้เลยสำหรับการแต่งตัวของผู้ชายนะก็คือเนคไทนั่นเองนะครับซึ่งประเภทที่ผมจะพูดถึงวันนี้ครับที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนเป็นสัญลักษณ์นะเป็น symbol ของเนคไทสไตล์ preppy เลยนะครับก็เรียกว่า Rep tie นะครับ Rep tie อย่างตัวนี้ที่ผมถืออยู่ประมาณ 4-5 ตัวนี้นะครับผมเนคไทสไตล์ Rep tie คือเอกลักษณ์ของมันเนี่ยก็จะเพื่อจะเห็นได้ว่ามันจะมีการขีดนะฮะเป็น stripe แล้วก็แบ่งชั้นของสี จริงๆแล้วเนี่ยต้นกำเนิดของ Rep tie เนี่ยมันต้องย้อนกลับไปก็คือจากประเทศอังกฤษนะครับจริงๆเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากประเทศอังกฤษนะครับซึ่งจะเป็นพวกทางการทหารนะถ้าเขาจะใช้เนคไทในสมัยก่อนเหมือนกับเป็นแฟชั่นนะครับเขาก็แบบลองเอามาผูกนะใช้ในชีวิตประจำวันในการเรียนปี 1900 ต้นๆดูนะครับผมแล้วก็เป็นที่มาว่า พอมันเอามา match look แล้วเนี่ยมันก็เข้ากับพวกสไตล์ preppy จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของ preppy style เลยก็ว่าได้นะครับผมเนาะอย่างแบรนด์ที่ดังๆที่ผมเห็นทำเนคไทสไตล์นี้อย่างเช่นพวกเนี่ย J Crew นะฮะ J Press Brooks Brothers หรือพวก Polo Ralph Lauren ที่ผมถืออยู่เนี่ยนะฮะรวมถึงที่ผมใส่อยู่ด้วยนะฮะนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของเนคไทสไตล์ preppy นะครับผม มาถึงไอเทมชิ้นต่อไปนะครับผมก็ขาดไม่ได้เลยกับการแต่งตัวนะครับก็เป็นแจ็คเก็ตนั่นเองนะแต่เสื้อแจ็คเก็ตที่ผมจะพูดถึงคือแจ็คเก็ตสี navy นะครับเรียกว่าเป็น navy blazer จริงๆแล้วเนี่ยคำว่า blazer เนี่ยมันก็ถ้าแปลแบบเป็นศัพท์จาก dictionary มันก็คือเสื้อแจ็คเก็ตนะครับที่เอาไว้สวมใส่นั่นเองเนาะแล้วว่าคำว่า blazer เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แจ็คเก็ตที่เป็นผ้าเดียวกับกางเกงนะครับผมเอาไว้เป็นผ้าที่ใส่แยก ซึ่ง blazer นะครับที่ชาว preppy เขานิยมใส่นะก็จะเป็นสี navy blazer นะครับเป็นสีกรมท่าเข้มๆ แบรนด์ที่เป็นต้นตำรับในการผลิตตัว navy blazer จริงๆก็จะเป็น Brooks Brothers อีกเช่นเคยนะครับผมก็เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิม แบรนด์นี้เขาก็เหมือนเป็นเจ้าพ่อเนาะของสไตล์ preppy เลยนะครับผม Brooks Brothers เขาก็มีการ add กระดุมสีทองเข้าไปนะครับถ้าเกิดจะให้ prep หนักๆอย่างตัวนี้ผมจะไม่ใช่กระดุมสีทอง ผมจะเป็นกระดุมสีน้ำตาลนะครับผมแต่ว่าผมตัดเป็นผ้า hopsack ถ้าเป็นBrooks Brothers จริงๆเนี่ยเมื่อก่อนเขาจะเป็นทรงแบบอเมริกันหน่อยจะค่อนข้าง structure นิดนึง มีทั้งแบบ double breasted 6 กระดุม แล้วก็มีทั้งแบบ single breasted เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ากระดุมจะเป็นสีทองนะครับเอาไว้ใส่ match look อย่างเช่น ใส่กับกางเกงกากีฮะสีพวกเบจสีกากี สีน้ำตาล หรือว่าเอาไปใส่กับยีนก็ได้นะครับ สังเกตได้ว่าดาราชื่อดังในสมัยนี้ฮะนักฟุตบอลอย่างพวกเดวิดเบคแฮมเองก็ใส่ double breasted นะครับเพราะสี navy blazer เหมือนกันนะครับผมพวกประธานาธิบดีชาวอเมริกันหลายๆท่านก็นิยมใส่พวก Brooks Brothers สมัยเก่าเนาะนี่ก็เป็นหนึ่งในไอเทม สุดคลาสสิกของ preppy item เลยนะครับผม ไอเทมชิ้นต่อไปของชาว Preppy Style นะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยสังเกต พวกหนังอเมริกันนะฮะ พวกเด็กนักเรียนมหาลัยเนี่ยเขาจะใส่เสื้อเหมือนแจ็คเก็ตนะครับ แล้วมีตัวหนังสืออยู่ตรงหน้าอกหรือว่าข้างหลังนะครับผม อันนี้เขาจะเรียกว่าเสื้อสไตล์ The Varsity Jacket นะครับผม ซึ่งต้องย้อนความกลับไปประมาณช่วงประมาณปี 1865 ประมาณช่วงนั้นเลยครับที่มหาลัยฮาร์วาร์ดนะครับผมก็เป็นต้นตำรับที่ทำเสื้อแจ็คเก็ตประเภทนี้ขึ้นมานะครับ จะมีตัว H ใหญ่ๆนะฮะตรงหน้าอก ซึ่งผ้าสมัยก่อนครับก็จะผลิตมาจากทำมาจากพวกเสื้อ knit นะฮะผ้าพวก flannel นะฮะค่อนข้างจะหนาหน่อยแล้วก็เอาไว้ใส่พวกกันหนาวได้ไว้ ใช้งานในพวกหน้าหนาวนะฮะซึ่งเสื้อสไตล์นี้ครับเขาก็จะเรียกอีกชื่อนึงว่าเสื้อ Letterman นะครับผมก็จะมีสัญลักษณ์นะฮะเป็นตัวหนังสือที่ปักกลางหน้าอกหรือว่าด้านหลังนะครับผมซึ่งในสมัยนี้ผมก็เห็นมีหลากหลายแบรนด์ทำเหมือนกันเนอะแล้วก็คนก็ยังคงนิยมใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกนักเรียนหรือว่าคนทำงานนะครับผมก็นิยมใส่เสื้อสไตล์ Varsity Jacket อยู่เช่นเดียวกันนะครับผม มาถึงเสื้ออีกประเภทหนึ่งนะครับก็ยังคงเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะฮะพวกสเวตเตอร์อีกเช่นเดียวกันนะครับที่ชาวอเมริกันหรือว่าจริงแล้วก็ทั่วโลกเลยนะฮะนิยมใส่แล้วก็เป็นหนึ่งในไอเทม Ivy League หรือ Preppy Style เช่นเดียวกันนะครับก็คือเสื้อพวกเสื้อ knit นะฮะเสื้อสเวตเตอร์แบบ knit อย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อที่สวมจากด้านล่างไปถึงด้านบนนะครับเอาไว้กันหนาว ซึ่งไอตัวที่ผมถือนะครับ texture ของมันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็นว่าแบบเป็นพวกแบบการทอแบบ knit มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะเห็นเสื้อตามท้องตลาดทั่วไปนะครับมันจะมีการทอที่แบบเหมือนเป็นขุยๆเป็นเหมือนเป็นไหมพรมเลยนะฮะก็คือเป็นเสื้อสไตล์ knitwear เนาะบางครั้งก็อาจจะเห็นเป็นพวกลวดลายต่างๆนะครับเป็นพวกรูปภาพนะอย่างพวกอย่างแบรนด์ Ralph Lauren นะครับมีตัวหมีอยู่ตรงกลางตัวใหญ่ใช่ไหมฮะเป็นหมีโปโลยืนถือของยืนยิ้มยิ้มอยู่นะครับหรือว่าเป็นตัวหนังสือนะตัว A ตัว M ตัว B อะไรนะฮะบางคนชอบเหมือนกับแบบเอาไว้เป็นชื่อนำหน้าคนแล้วก็เอามาใส่นะฮะเป็นชื่อของตัวเองนะก็เป็นเสื้อสไตล์ที่ชาว preppy เนี่ยก็นิยมนำมาใส่เช่นเดียวกันครับผมในชีวิตประจำวัน มาถึงชิ้นต่อไปนะครับที่ชาว preppy นะฮะก็นิยมใส่นะแต่ก็ผมจะเรียกว่าเป็นผ้าแล้วกันเนาะผ้าสไตล์ที่เรียกว่า seersucker นะฮะอย่างตัวนี้เป็นตัวอย่างของผ้าที่เรียกว่าสไตล์ seersucker นะครับเพื่อนๆก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมี ความเป็นขรุขระขยุดขยูด texture นะฮะมันจะไม่ค่อยเรียบมันจะไม่ค่อยเท่ากันเนาะอย่างตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อลำลองนะครับใส่ในวันหยุด ซึ่งต้องย้อนความกลับไปในสมัยก่อนนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยมันกำเนิดมาจากประเทศอินเดียนั่นเองเนาะคือชาวอินเดียเนี่ยเขาก็มีการทอผ้านะครับเป็น cotton ผสมกับ silk นะฮะแล้วเวลาใช้งานไปเนี่ยแล้วก็เอาไปซักนะแล้วก็เอาไปตากแดดไอ้ cotton เนี่ยมันจะหดตัวมากกว่าผ้า silk นะครับผมมันก็เลยจะกลายเป็นขยุดขยูดอย่างนี้ทหารสมัยก่อนนะครับชาวอเมริกันชาวฝั่งยุโรปเขาเห็นก็เฮ้ย มันก็ดูมีสไตล์มี texture ที่แบบแปลกดีนะฮะก็เลยเอามาใส่นะครับใช้งานนะฮะซึ่งพอกลับไปที่บ้านเกิดไปที่ประเทศครับเขาก็เลยนิยมชมชอบเอาไปใส่แวดวงพวกกับ workwear นะครับใช้กับพวกกลุ่มคนแรงงานนะครับที่แบบต้องทำงานเยอะๆนะฮะเพราะมันใส่สบายมันระบายอากาศได้ดี สามารถเอาไปใช้งานในพวกหน้าร้อนได้นะแล้วก็ชาว preppy เองเช่นกันก็เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นสไตล์ที่น่าสนใจนะครับก็เอามา mix and match กับลุคได้อย่าง เฉียบขาดเลยแหละนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสไตล์ preppy ที่น่าสนใจนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมอยากจะมา match look สักลุคหนึ่งนะครับก็เป็นลุคสไตล์ Preppy หรือ Ivy League สไตล์นะครับที่เพื่อนๆสามารถเอาไปแต่งในชีวิตประจำวันได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับผมแล้วก็ไม่ตกยุคไม่ตกเทรนด์แน่นอนนะครับผมคิดว่าสไตล์เนี้ยมันสามารถใช้ได้จนถึงโอ้โหไปอีก100 ปีนะครับผมว่าผู้ชายก็ยังคงใส่สไตล์นี้อยู่นะครับยังไงผมไปแต่งให้ดู โอเคครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับก็เป็นสไตล์ Preppy Look Ivy League Look นะครับที่ผมคิดว่าคนสมัยก่อนนะฮะหรือว่าคนสมัยนี้ก็ยังคงใส่อยู่นะครับผมเองก็ชอบแต่งสไตล์นี้ไปทำงานไม่ยากเลยเพื่อนๆก็ที่ผมพูดไปผมก็หยิบไอเทมที่ผมมีโอกาสได้เพิ่งพูดถึงไปนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเอามา match look ในชีวิตประจำวันที่ผมใช้งานนะครับก็เนี่ยฮะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเสื้อแจ็คเก็ตนะฮะ Navy Blazer นะครับก็เป็นเหมือนเอกลักษณ์ของPreppy Style เลยนะครับเป็นผ้า hopsack นะฮะมาใส่คลุมทับผมก็เลือกเสื้อเชิ้ต Oxford Button Down นะครับสีฟ้าอ่อนๆนะแล้วก็จาก Brooks Brothers เนี่ยก็เพราะว่าปกคอเสื้อของ Brooks Brothers เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ผูกเนคไทติดเข้าไปนะครับผมก็เป็นเนคไทสไตล์ Reptile นะฮะสีน้ำเงินนะครับ match กับสีแจ็คเก็ตเลยนะครับมี เส้นๆตรงแบบตรงเนคไทเนี่ยจะเป็นสีแบบออกแนวเหลืองๆทองๆด้วยนะครับผมเนาะก็ทำให้มันตัด match สีโทนเข้มกับโทนอ่อนได้อย่างลงตัวเนาะนะครับผมใส่เข็มขัดหนังสานเข้าไปนะครับก็นะฮะเพิ่มเหมือนอะไรนะเพิ่ม texture นะฮะเพิ่มความ contrast ระหว่างพวกกางเกงกับเสื้ออย่างกางเกงเนี่ยผมก็เลือกเป็น cotton chino นะฮะสีออกประมาณแบบ beige ครีมนิดนึงนะครับผมปิดท้ายความ preppy จัดๆเลยครับก็ด้วยรองเท้า Penny Loafer นะครับจาก GH Bass V Jun อันนี้จะเป็นสีเขาเรียกในเว็บว่าเป็นสีไวน์นะฮะเป็นสีเลือดหมูออกแนวเบอร์กันดีนะฮะมันก็เป็นสไตล์ที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็ไม่ตกยุคนะ timeless ลองไป match กันดูนะครับจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ลุคนี้หรอกเนาะเพื่อสามารถเอาไป mix and match ได้หลากหลายลุคมากๆนะครับของสไตล์ Preppy นะครับผมยังไงก็จบไปแล้วนะครับกับ Preppy Item นะฮะแล้วก็ Preppy Style นะการแต่งตัวที่มีเอกลักษณ์นะฮะของโลกนี้เลยนะครับซึ่งยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ฮะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรา Signore Closet ด้วยนะครับแล้ว คลิปต่อไปยังไงเราจะมาพูดเรื่องไหนกันจะพาไปช้อปปิ้งที่ไหนหรือว่ารีวิวของอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับข้างล่างนะครับเดี๋ยวคุณเป้ไปตอบนะยังไงก็ เจอกันใหม่สวัสดีครับ เอาพรินสตัน
ขอใหม่เดี๋ยวขอสีอันนี้ใหม่เลย
เชี่ยแม่งลืมจริงคือแบบผมจำไอ้นี่มันไม่ได้อะ